ตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ ลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา หนทางที่ปลอดภัย ถ้าใครได้ ก้าวเดินตาม รัตนะ ที่งดงาม เป็นที่พึ่ง ที่แท้จริง ทานศีล ภาวนา ให้คุณค่า อย่างแท้จริง มุ่งมั่น ไม่ประวิง ตามรอยบาท พระศาสดา พระพุทธองค์ ทรงก้าวเดิน ทรงก้าวพ้น ทางกันดาร ชีวิต ที่งดงาม
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสาธมิกทุกรูปนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน เชิญพรญาติโยม ทั้งในเขต อำเภอเมืองหัวหิน และก็ญาติโยมที่เดินทางมาจากที่ใกล้ๆนะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาเจริญกุศล มาร่วมกันทำความดี ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเอง มีช่วงปีที่แล้วโยมช่วง ใกล้จะสิ้นปีใหม่ สิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ได้นึกถึง เกี่ยวกับเรื่องของ ความเป็นไปของโลก ที่ เกิดขึ้นทำให้ ประชาคมโลก อยู่กันไม่ค่อยผาสุกเท่าที่ควร ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ แม้ภัยที่เกิดจากมนุษย์ทั้งหลาย การที่เราได้เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกิดมาด้วยอำนาจของบุญกุศล ที่เราเคยทำไว้ในกาลก่อน ก็เลยได้เขียนกลอน บทหนึ่งเพื่อเตือนใจตนเอง แล้วก็ให้กำลังใจกับคนทั้งหลาย เนื้อความของกลอน มีใจความว่า บนฟากฟ้าครามีดาวพราวระยับ ดาวช่วยขับให้คืนแรมแจ่มสุขใส อันคนเราคราวมีธรรมประจำใจ ธรรมขับให้งามพิสุทธิ์ผุดผ่องพรรณ ในยามมืดอาจมีทางสว่างได้ ในยามร้ายอาจมีทางสร้างสุขสันต์ ในยามทุกข์อาจมีสุขคลุกเคล้ากัน ในยามฝันอาจมีหวังดังสุบิน อย่าท้อใจ หากว่าใครไม่เห็นค่า อย่าเลิกรา หากว่าใจใฝ่ทวิน อย่าท้อแท้แม้ว่ากายใกล้พังพิน อย่าหมดสิ้นแรงใจใฝ่ทำดี ในความมืดขอให้ใจอย่าได้มืด ขอให้ยึดหลักธรรมนำวิถี บนเส้นทางที่ก้าวไปในชีวี ขอให้ทำความดีทุกที่ไป แล้วแต่ เมื่อเราได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ คุณความดีที่เราได้เคยทำไว้นั่นแหละเป็นตัวหนุนทำให้เรา ได้พบกับความสวัสดี เรามักจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเลวร้ายบนโลกใบนี้ ทั้งที่โลกใบนี้ก็มีสิ่งที่จะทำให้สัตว์ทั้งหลายได้รับความสุข แต่ทำไมสัตว์ทั้งหลายจึงมีความทุกข์เกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน ถ้าเราไม่ได้มองถึงสภาพจิตใจของสัตว์ทั้งหลายเราก็จะอาจนึกไม่ถึงว่ามันเกิดจาก พื้นเพของจิตใจของคนเราที่ มีความเสพคุ้นที่แตกต่างกัน ใครก็ตามที่เสพคุ้นในเรื่องที่เลวร้าย บุคคลคนนั้นมักจะคิดไปในทางที่เลวร้าย ความเลวร้ายที่เกาะกินในจิตใจของแต่ละคนแต่ละท่านเมื่อมาผสมกัน อาจจะทำให้สถานที่นั้นเกิดความไม่ผาสุก ตรงกันข้าม ถ้าหากว่าในสถานที่ใดก็ตามมีแต่ผู้คนที่คิดไปในทางที่สร้างสรรค์ เมื่อใครก็ตามคิดไปในทางที่สร้างสรรค์ แต่ละคนแต่ละท่านคิดในทางที่สร้างสรรค์ก็จะทำให้ สมาคมนั้นสถานที่นั้น มีความสุข เราไม่สามารถที่จะเลือกให้ใครเป็นอย่างที่เราคิดได้ แต่เราสามารถที่จะเดินทางไปตามเส้นทางที่เราวาดหวังไว้ ถ้าเราตั้งใจที่จะไม่เบียดเบียนใครและเราก็ลงมือทำ เราก็คงจะไม่ได้ยิน หรือจะไม่ได้เห็นข้อความที่ขัดแย้งกันหรือความคิดเห็นที่ขัดแย้งกัน ในขณะที่เราต้องการความสุข บางครั้งบางทีเราอาจจะทำให้ตนเองได้รับความทุกข์ ด้วยการกระทำของเรา ถ้าหากว่าเราได้รับความสุขในขณะที่ บุคคลอื่นได้รับความทุกข์จากการกระทำของเรา เราต้องการความสุขแต่เราไปเบียดเบียนคนอื่น ความสุขนั้นก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง เพราะในขณะที่เราได้รับความสุขเรากลับเป็นตัวก่อทุกข์ก่อเวรให้กับชนเราอื่น ฉะนั้นการอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุข ก็คือการทำความดี ซึ่งความดีนี้เนี่ยจะเกิดมีไม่ได้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ยินได้ฟังธรรมของบัณฑิต และบัณฑิต ที่เราท่านทั้งหลายควรที่จะเชื่อถือเชื่อฟังอย่าง ดีที่สุดมากที่สุด ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้ว่าพระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้วก็ตาม แต่คำสอนที่พระองค์ได้ประทานไว้แก่สัตว์ทั้งหลายแก่บุคคลทั้งหลายก็ยังมีปรากฏอยู่ ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าโยมต้องการมีความสุขความสวัสดี ในสังคม ในครอบครัวในที่ทำงาน ในสถาน ที่ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสังคม ที่เป็นหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดประเทศ หรือแม้แต่สังคมโลก ถ้าหากว่าเราได้ลองเอาธรรมะที่พระองค์ประทานไว้ไปประพฤติปฏิบัติ แม้เพียงแค่หมวดข้อเดียวก็จะทำให้เกิดความผาสุกในสถานที่นั้นๆยกตัวอย่าง เกี่ยวกับธรรมะที่สามารถทำให้คนได้รับความสวัสดี ก็คือสังคหวัตถุสี่ การให้ทาน การเจรจาถ้อยคำที่ไพเราะ การประพฤติประโยชน์ การแนะนำประโยชน์ให้บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเราและก็การวางตนสม่ำเสมอ ถ้าหากว่าบนโลกใบนี้ มีการหยิบยื่นสิ่งของให้แก่กันและกัน มีการเจรจาถ้อยคำที่ไพเราะต่อกัน มีการแนะนำประโยชน์ต่อกันและมีการประพฤติสม่ำเสมอ วางตน เสมอ ทั้งในส่วนเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดที่ได้รู้จักกัน ก็จะทำให้เกิดความสวัสดี โยมลองนึกถึงเวลาที่เราได้หยิบยื่นอะไรให้ใครก็ตาม เป็นการปฏิสันถาน ซึ่งการปฏิสันถานนั้นท่านแสดงไว้ว่ามีอยู่สองอย่าง คือการปฏิสันถานด้วยอามิส กับการปฏิสันถานด้วยธรรมะ ในสถานที่แห่งนี้ที่ญาติโยมทั้งหลายได้เดินทางมา บางคนบางท่านอาจจะรู้จักกันมาก่อน แต่บางคนบางท่านไม่รู้จักกัน แต่ทำไมพอเรามายังสถานที่นี้แล้ว กลับมีความรู้สึกคุ้นเคย ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกัน ก็เพราะเรามีปฏิสันถาร การปฏิสันถารเป็นการปิดช่องว่าง ไม่ว่าใครก็ตามเมื่อมีการปฏิสันถาร บุคคลคนนั้นจะทำให้ช่องว่างระหว่างกันและกันลดลง ซึ่งเมืองไทยของเรา เป็นประเทศที่มีบรรพบุรุษเนี่ย ได้มีการบอกกล่าวสอนมาตามลำดับ ซึ่งเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม คือการยิ้มไหว้ทักทาย ซึ่งประเทศอื่นเมืองอื่นอาจจะมีแต่อาจจะไม่เหมือนเมืองไทยของเรา ซึ่งตรงนั้นแหละเป็นการปฏิสันถารที่จะทำให้เราเกิดความคุ้นเคยกัน ฉะนั้นเมื่อเรามายังสถานที่แห่งนี้และมีการปฏิสันถารด้วยอามิสก็คือ ข้าวปลาอาหารข้าวของเครื่องใช้บรรดามีที่ญาติโยมทั้งหลายได้เห็น การหยิบยื่นให้กันแบบนี้เป็นการปิดช่องว่าง เป็นการเติมเต็มให้เรารู้สึกเกิดความยินดี ผู้ให้ก็ยินดีผู้รับก็ยินดี นี่คือการปฏิสันถารด้วยอามิส ส่วนการปฏิสันถารด้วยธรรมะก็คือการพูดจาพูดคุยทักทายกัน กล่าวธรรมตามสมควรแก่ฐานะแก่โอกาส ฉะนั้นการจัดกิจกรรมใดๆก็ตามถ้าหากว่าเป็นไปด้วยความสร้างสรรค์ ก็จะทำให้เราได้รับความสวัสดีและเกิดความรู้สึกประทับใจความประทับใจของเรานี่แหละ ที่เราระลึกถึงเมื่อใดก็ตามก็จะเกิดให้เกิดความปลื้มใจ ถ้าเกี่ยวข้องกับบุญกุศล ว่าโดยหลักธรรมะท่านบอกว่าบุญที่ทำไปแล้วระลึกถึงในภายหลัง ก็จะได้บุญเพิ่มยิ่งขึ้น ท่านเรียกว่าอปรเจตนา ฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายมายังสถานที่แห่งนี้โดยปรารภมาแสดงมุทิตาสักการะ อาตมาซึ่งได้บวชครบ 25 ปี ก็ต้องขอขอบคุณโยมแม่ญาติโยมชาวบ้านของคดญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มีส่วนทำให้อาตมาอยู่ในศาสนา มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัย ไม่ว่าจะเป็นบริขารไม่ว่าจะเป็น สิ่งของต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตในความเป็นพระภิกษุ ที่ญาติโยมทั้งหลายได้หยิบยื่นได้ถวายอำนวยความสะดวก และเพื่อนสาธมิกทุกรูปทุกท่านที่ได้ช่วยกันประคับประคองบอกกล่าว แนะนำท้วงติง ในส่วนที่เกิดการผิดพลาดเพื่อให้เกิดการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้จะมีไม่ได้ถ้าหากว่าเราอยู่เพียงลำพัง แต่เมื่อเรามาอยู่ด้วยกัน ต่างคนต่างก็มีความคิดคนละเล็กคนละน้อยก็นำมาบอกมากล่าว จึงทำให้มีงานนี้ขึ้นมา งานนี้เกิดมีขึ้นมา เพียงระลึกนึกถึง การบวชอยู่ในศาสนาของอาตมาเพียงรูปเดียวก่อนในส่วนเบื้องต้น ภายหลังพระอาจารย์กำจัดพร้อมทั้งครูบาอาจารย์ก็ ร่วมกันคิดเพื่อที่จะให้กำลังใจ กับพระภิกษุเพื่อนสาธมิก ลูกศิษย์ลูกหาได้มีโอกาส ชื่นชมยินดีในการศึกษาเล่าเรียนของตนเอง บางครั้งบางทีโยมการศึกษาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้รับความเข้าใจ บางครั้งบางทีลูกศิษย์ลูกหาก็เกิดความท้อแท้ท้อถอย ในคราวที่เรียนแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะคิดว่าผลสำเร็จคือ การสอบได้แต่จริงๆแล้ว ถ้าหากว่าเรามองดูบริบทแล้วเนี่ยการสอบได้ เป็นเพียงแค่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากความพยายาม อาตมามักจะพูดกับลูกศิษย์ลูกหาโดยยก ตัวอย่าง ของบุคคลที่มีความสามารถที่แตกต่างกัน โดยยกเรื่องราวของ เศรษฐีท่านหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้มีจริงแต่ต้องการที่จะสื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มีกำลังใจ ในการศึกษาเล่าเรียน มีเศรษฐีท่านหนึ่งเป็นคนใจบุญ มีการให้ทานบริจาค เกี่ยวกับบุคคลที่อดอยากยากจนขาดแคลนเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน แต่ว่าเศรษฐีท่านนี้เนี่ย ขาด นะผู้ที่คอยหุงต้มขาดพ่อครัว วันหนึ่งเศรษฐีท่านนี้ก็เลยรับสมัครพ่อครัว ต้องการพ่อครัวที่หุงข้าวเป็น ทำกับข้าวเป็น ก็ประกาศรับสมัคร ก็มีคนมาสมัครโยม มีคนมาสมัคร ทำหน้าที่เป็นพ่อครัว โดยมีค่าตอบแทนที่เศรษฐีกำหนดไว้ คนที่มาสมัครมีความสามารถแตกต่างกัน คนหนึ่งหุงข้าวเป็น อีกคนหนึ่ง ตักน้ำ โพงน้ำเป็น อีกคนหนึ่งผ่าฟืนเป็น สมัยก่อนเวลาที่เขาจะ หุงข้าวต้มแกงอะไรต่างๆไม่มีประปาเหมือนสมัยนี้ เศรษฐีก็ประกาศรับสมัครไป คนสามคนนี้ก็มาสมัครทำงานกับเศรษฐี โดยมาแจ้งความประสงค์ว่าต้องการที่จะมาเป็นพ่อครัวให้เศรษฐี เศรษฐีก็บอกว่าฉันจะรับเพียงแค่คนเดียว คือคนที่หุงข้าวเป็น แต่ว่าจะทดสอบความสามารถ ให้หุงข้าวให้ดูว่าใครที่หุงข้าวออกมาแล้วนะข้าวสวย นะ ข้าวสามารถที่จะนำไปบริจาค ให้กับบุคคลที่ต้องการได้ โดยมีขั้นตอนในการทดสอบคือ ให้หุงข้าว แต่ว่าอุปกรณ์แต่ละคนต้องหาเอง น้ำต้องตักเอง ฟืนต้องผ่าเอง ข้าวต้องหุงเอง แต่ละคนแต่ละท่านคนหนึ่งหุงข้าวเป็น แต่ตักน้ำไม่เป็น ผ่าฟืนไม่เป็น อีกคนหนึ่งตักน้ำเป็น ผ่าฟืนไม่เป็น หุงข้าวไม่เป็น อีกคนหนึ่งผ่าฟืนเป็น ตักน้ำไม่เป็น หุงข้าวไม่เป็น การตักน้ำต้องตักน้ำจากบ่อ ต้องมีการโพงน้ำขึ้นมา ต้องมีอุปกรณ์ในการโพงน้ำขึ้นมา แล้วก็ให้เวลา แต่ละคนแต่ละท่านก็มีการทำงานโดยที่เศรษฐีก็มอบหมาย ว่างานจะต้องออกมาในช่วงเวลาเท่านี้เท่านี้ แต่ละคนก็มีความสามารถในการทำงานที่แตกต่างกันไป การหุงข้าว ถ้าไม่เตรียมฟืน ไม่เตรียมน้ำก็หุงข้าวไม่ได้ คนที่เก่งในการหุงข้าว แกจะมีความทุลักทุเลในคราวที่แกต้องไปผ่าฟืนเพื่อเตรียมหุงข้าว และไปโพงน้ำมาเพื่อเป็นอุปกรณ์ ในการหุงข้าว แต่ขั้นตอนในช่วงหุงข้าวเนี่ยแกจะชำนาญ อีกคนตักน้ำแกตักน้ำคล่อง แต่ตอนผ่าฟืนแกไม่คล่อง ตอนหุงข้าวแกก็ไม่คล่อง อีกคนนะ ผ่าฟืนคล่อง แต่ตอนตักน้ำไม่คล่อง ตอนหุงข้าวไม่คล่อง ทั้งสามคนโยม เวลาที่ทำงาน ผ่านการทดสอบของเศรษฐี ก็ปรากฏว่าคนที่หุงข้าวนั่นแหละ หุงข้าวออกมาดี อีกสองคน แม้จะมีความสามารถ แต่เมื่อเทียบกับ ผู้ที่หุงข้าว ถนัดแล้วเนี่ยสู้ไม่ได้ เศรษฐีก็บอกว่า ได้คนที่จะมาเป็นพ่อครัวแล้ว คือคนที่เป็นพ่อครัวที่หุงข้าวเป็นนั่นแหละ ทีนี้ถ้าหากว่าถามว่า คนที่หุงข้าว ไม่ดี เราจะตัดสินว่าเขาไม่มีความสามารถ ก็เฉพาะเพียงแค่หุงข้าว แต่เราไม่สามารถที่จะไปดูถูกความพยายามของเขาได้ ขั้นตอนของความพยายามของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นั้นแต่ละคนมีความพยายามไม่เหมือนกัน เศรษฐีก็เลยบอกว่า คนนี้น่ะหุงข้าวเป็นเราต้องการคนนี้ แต่ว่าเธอสองคนเราก็จ้างด้วยเพื่อให้มาทำงานร่วมกัน เลยบอกนักเรียนว่า ตอนที่เราสอบบาลีสอบแล้วไม่ผ่าน มันเป็นผลสัมฤทธิ์เหมือนกับข้าวที่หุงออกมาแล้ว บางคนมีความสามารถหุงข้าวดี ข้าวสวยบางคนหุงข้าวแฉะบางคนหุงข้าวดิบ เราอาจจะตำหนิผลงานของเขาได้ แต่เราไม่สามารถไปตำหนิความพยายามความวิริยะอุตสาหะของคนคนนั้นได้ ฉะนั้นให้เราภูมิใจว่า เวลาที่เราศึกษาเราเรียนพระธรรมคำสอน ตอนที่เรามีความเพียรความพยายามในการศึกษาคำสอนแหละให้เราภูมิใจว่านั่นคือสิ่งที่เราได้ทำดีที่สุดแล้ว ส่วนผลสำฤทธิ์มันเป็นแค่ผลงาน อย่าเอาผลงานมาทำลายความตั้งใจความพยายามของตนเอง ก็จะบอกลูกศิษย์ลูกหาอย่างนี้ ฉะนั้นพระภิกษุ ที่อยู่ในอาวาสแห่งนี้นะก็จะมี วิธีในการดำเนินชีวิต ตามที่เราได้ศึกษาและเรียนมาโดยอาศัยญาติโยม คอยเป็นธุระเป็นภาระช่วยเหลือเกื้อกูลในสิ่งที่พระภิกษุไม่สามารถทำได้ และญาติโยมทั้งหลายที่มาทำบุญ มีการถวายทานที่อาวาสแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ศาสนาเดินได้ ศาสนาพุทธมีแต่จะอันตรธานไปในที่สุดแต่ก่อนที่จะอันตรธานไปเราท่านทั้งหลายก็มาช่วยกันประคับประคอง เพื่อที่จะให้ศาสนานี้ดำเนินไปได้ฉะนั้นในวันนี้ อาตมาก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีกับครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านทั้งที่เป็นครูบาอาจารย์ทั้งที่เป็นนักเรียน ที่ช่วยกันศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนของพระองค์ และนำธรรมะนั้นบอกกล่าวญาติโยมทั้งหลายตามความสามารถของตนของตน และก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีกับญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันประคับประคองพระศาสนาโดยการอุปถัมภ์พระภิกษุสามเณร ตามสมควรแก่ฐานะแก่โอกาสแก่ปัจจัยไทยธรรมและกำลังศรัทธาของตน ก็ขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการศึกษาเล่าเรียนการประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยของครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่าน และบุญกุศลที่เกิดจากการถวายทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาตามการอันควรของญาติโยมทั้งหลาย จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกท่านพร้อมทั้งญาติโยมทั้งหลาย มีโอกาสได้บรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้ด้วยกันทุกรูปทุกท่านเชิญ
หนึ่ง สอง ลำดับต่อไปก็ ก่อนที่เราท่านทั้งหลายจะได้ ร่วมกันรดน้ำขอขมาพระอาจารย์ ก็จะได้เรียนเชิญนะ โยมผู้ ได้เป็นตัวแทน ในการ ถวาย ผ้าไตรจีวรแล้วก็ ดอกพวงมาลัยแด่คณะพระอาจารย์แล้วก็พระภิกษุที่ท่านได้ สอบผ่านปริญญาธรรม3ประโยคแล้วก็ปริญญาธรรม6ประโยคนะเป็นลำดับต่อไป อันดับแรกนั้นก็ขอเรียนเชิญ คุณนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ได้เป็นตัวแทน รูปที่หนึ่งก็คือพระอาจารย์สมบูรณ์ ฉนฺทโกนะเจ้าวาดวัดเขาสนามชัยเรียนเชิญคุณโยมด้านหน้าเลย รูปที่สองก็เรียนเชิญ คุณ